ครับบางทีท่านต้องใช้เกลียวปล่อยในการอัดไม้เข้าด้วยกันเนี่ยบางทีมันก็ต้องจำเป็นดีกว่าตะปูแน่นอน เนี่ยครับปึ๊กนะครับ ครับหรือว่าบางทีเราต้องเจาะคว้านผ่านหัวเข้าไปก่อน เนี่ยครับแล้วก็เจาะ แล้วถึงจะยิงเกลียวปล่อยเข้าไปนะครับ สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับเดี๋ยววันนี้มีเกลียวปล่อยหรือว่าวิธีการใช้เกลียวปล่อยให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดกันนะครับมีดอกเจาะคว้านเจาะนำเจาะผายเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ยังไงหรือว่าเอ๊ะทำไมดอกบางเกลียวปล่อยบางทีคอไม่ตลอดกับเกลียวปล่อยบางอันเนี่ยเกลียวตลอดนะครับมีวิธีการใช้ต่างกันยังไงหรือว่าเราจะนำเทคนิคนี้ไปใช้กันยังไงนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปกันครับ ครับสำหรับท่านที่สนใจสินค้าก็โทรได้ที่ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยหรือจะเป็น ไลน์ แอด thaicarpenter นะครับหรือว่าจะโอนเงินเป็น ศูนย์ สี่ แปด สาม เก้า หก สี่ แปด สี่ หก เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัท Carpenter Tool เท่านั้นนะครับ ครับมาพูดถึงเกลียวปล่อยบ้านเราที่จำหน่ายกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกลียวแบบเกลียวละเอียดแบบนี้นะครับหัวเป็นหัว taper หรือว่าจะเป็นหัวแบบที่เป็นเหมือนหัวเห็ดเนี่ยนะครับก็เบอร์เจ็ดเบอร์แปดอะไรก็ว่าไปเบอร์สิบเบอร์นี้หมายถึงขนาดที่หัวแล้วก็ลำตัวมันจะอ้วนขึ้นตามขนาดนะครับเบอร์หกก็จะเล็กลงใหญ่ขึ้นไปก็เจ็ด แปด เก้า สิบเนี้ยอ้วนใหญ่ขึ้นนะครับ ครับทีนี้มันก็จะมีเกลียวประเภทเกลียวอันนี้หมายถึงว่าเกลียวบ้านเราทั่วไปแต่ว่าจริงๆมันจะมีเกลียวแบบหยาบๆหยาบๆเนี้ยถ้าเป็นไม้โดยเฉพาะไม้เนื้ออ่อนเนี่ยมันจะดูดได้ดีกว่าเพราะเกลียวมันห่างมันก็จะไม่รูดง่ายนะครับอย่างนี้จะเกลียวละเอียดแต่ถึงยังไงเกลียวละเอียดก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับแต่ว่าเกลียวหยาบมันจะดูดได้ดีกว่าทีนี้หัวมันก็เป็นหัว taper และทีนี้สังเกตไหมว่ามีเกลียวปล่อยบางรุ่นที่ท่านจะเห็นว่าตรงคอตัวนี้มันไม่มีเกลียวเหตุผลก็เพราะว่าจริงๆถ้าเราไม้เราหนาเท่าไหร่ตรงนี้ถ้าตรงนี้ฮะไม้หนาเราจะยึดไม้ด้านบนลงกับด้านล่างนะครับ ดึงไม้เข้าหากันเกลียวปล่อยหน้าที่ของเขาจริงๆคือมีหน้าที่ดูดไม้ทั้งสองแผ่นเข้าหากันนะครับผมจะเจาะ ยึดเกลียวปล่อยตัวเกลียวตลอดโดยที่ข้างบนเนี่ยจะไม่เจาะ ดอกผ่านเลยนะครับแล้วผมจะลองดูดไม้ตรงไปถึงตรงนี้เลยแล้วยังดูว่ามันสามารถจะดูดไม้สองชิ้นเนี่ยเข้าหากันไหมนะ ลองดูนะครับ เนี่ยครับ ลงไปจนจะสุดอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมอัดให้มิดหัวตรงนี้ไปไม่แน่ใจว่าจะขาดหรือเปล่านะ อ่าสมมติเนี้ยไม่ลงแล้วนะครับไม่ลงแล้วปรากฏว่า ตรงนี้เห็นไหม มันไม่เข้ามาแล้ว มันมันคืออะไรก็คือตอนนี้หัวเกลียวปล่อยมันดูดกับตัวนี้แล้วแต่มันไม่ดูดไม้ชิ้นล่างขึ้นมาเห็นไหมฮะเพราะว่าข้างบนเนี่ยมันคับมันเป็นอันว่าเกลียวปล่อยเนี่ยมันไปดูดไม้แผ่นบนแทนมันไม่ได้ไปดูดไม้แผ่นล่างเข้าหาแผ่นบนเนี่ยมันไม่ได้ทำหน้าที่ของมันเห็นไหมฮะเจ้าตัวนี้บ้างเจ้าตัวนี้คือ ผมจะบอกว่าตัวนี้มันไม่ได้ทำหน้าที่เกลียวปล่อยด้านบนใช่ไหมแผ่นบนมันจะลูดมันเหมือนฟรีครับแล้วมันจะดูดตัวล่างแทนอ่ะในขณะเดียวกันเดี๋ยวผมวางไม้ลอยขึ้นมาเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยววันนี้เอาเจม่ามาอัดดูนะครับนี่ฮะเป็น Impact ของเจม่านะครับอ่ะฮะ เนี่ยฮะผมจะลองดูไปเรื่อยๆแล้วว่าให้มันห่างออกจากกัน เอาครับตอนนี้นะครับผมหยุดแค่นี้ก่อนอ่าครับตอนนี้ห่างออกจากกันนะครับ ผมจะลองอัดเข้าไปแล้วดูว่ามันจะวิ่งเข้ามาหากันไหม เนี่ยครับเห็นไหมฮะมันดูดเข้ามา เพราะว่าตรงด้านบนตรงนี้มันไม่มีเกลียวนะฮะมันไม่ดูดตัวบนมันไปดูดตัวล่างเกลียวทำหน้าที่ดูดตัวล่างเข้าหาตัวบนเห็นไหมมันก็จะสนิทออกจากกันอ่าสนิทเข้าหากันเลยนะครับนี่คือเหตุผลว่าทำไม เขาถึงได้ไม่ทำเกลียวเอาไว้ด้านด้านบนนะครับ ครับทีนี้เจ้าถ้าเป็นเกลียวปล่อยอย่างนี้มีทางออกนะครับก็คือถ้าเรายึดแผ่นสองแผ่นเข้าด้วยกันนะฮะแผ่นบนเราต้องเจาะคว้านนะครับเจาะคว้านให้ตรงนี้นะครับเกลียวปล่อยตรงนี้มันสามารถผ่านได้เจาะคว้านหมายถึงเจาะดอกผ่านก็คือให้ใหญ่กว่าลำตัวของเขานะครับอ่าสมมุติตรงนี้เป็นสี่มิลเราอาจจะใช้ สี่จุดห้า มิลใหญ่เป็นห้ามิลเลยได้ไหมก็ได้นะครับแต่อาจหัวเนี่ยมันอาจจะดูอ่ารูมันใหญ่หัวมันก็จะอาจจะแบบ เวลาดูดมันอาจจะหลุดไปในรูได้ถ้าแต่ถ้าถามว่าก็ได้อยู่นะครับอ่ะทีนี้ผมจะเจาะคว้านให้ตัว อ่าตัวนี้เป็นดอกผ่านข้างบนแทนนะครับอ่าอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยครับ อ่านี่คือเจาะคว้านให้มันทะลุลงมาเดี๋ยวนะครับ อ่าเจาะคว้านทะลุแล้วก็ตรงนี้เขาเรียกว่าดอกผ่านนะครับเจาะคว้านหัวด้วยแล้วก็ผ่านด้วยนะฮะ เหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะทำให้มันลอยขึ้นมานะครับแล้วดูซิว่ามันดูดลงไปไหมนะครับ นะครับเดี๋ยวก่อนนะครับจุดก่อนตรงนี้ฮะ ไม่ต้องไปบีบแคมไม่ต้องไปอะไรมันเลยดูที่ว่ามันจะลงไหมฮะ นะเพราะว่ามันผ่านตัวบนเดี๋ยวเราอัดเข้าไปนะครับ ไป เนี่ยครับปึ๊กเห็นไหมฮะแน่นปึ๊กเลยนะฮะเนี่ย ดูนะครับมันก็ดูดเพราะว่าอะไรเพราะตัวนี้มันดูดแผ่นนี้เข้าหากันโดยที่ใช้หัวเกลียวปล่อยตัวนี้เป็นตัวเหมือนหัวแคมนะครับดึงเอาไว้ตัวนี้เป็นตัวแคมดูดไม้เข้าหากันตรงนี้เราต้องเจาะคว้านให้มันผ่านด้วยนะครับ ครับถ้ามีคออย่างนี้ตรงนี้ด้านบนจะต้องหนาประมาณคอตรงนี้หรือว่าลงมาสักเกลียวสองเกลียวนี่ยังพอได้อยู่แต่ถ้าหลายเกลียวมากมันก็จะดูดตัวบนแทนนึกออกไหมฮะถ้าเกิดไม่นั้นเราอาจจะใช้ไม้หนาประมาณนี้ได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสองเกลียวสามเกลียวบางทีมันอาจจะไม่ไปดูดตัวบนมันยังพอไหวอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแต่บางทีเราก็เลือกไม่ได้อย่างที่บอกนะครับว่าเอาคอแบบนี้มันหายากในท้องตลาดมันก็จะเป็นเกลียวตลอดเกลียวตลอดแบบนี้นะครับถ้าก็อาจจะช่วยเจาะคว้านให้ตัวบนผ่านนะครับครับสมมติผมจะยึดแผ่นตัวนี้นะครับ ลงบนไม้แผ่นตัวนี้ทีนี้ว่ามันใกล้หัวไม้เนี่ยฮะเราจะเจาะยึดผมสมมตินะครับเนี่ยฮะ มุดเสมออ่ะเรายิงลงไปนะครับ เนี่ยแตกเห็นไหมฮะ มันใกล้หัวไม้ไม้มันแตกแต่ตัวบนน่ะเราเจาะคว้านแล้วเพราะฉะนั้นผมมีเทคนิคอันหนึ่งเขาเรียกว่าเจาะนำนะครับจะเจาะร่วมไปนิดนึงนะครับ นิดนึงนะครับอ่าท่านก็จะเห็นว่าตำแหน่งอยู่ตรงนี้นะครับที่หัวเกียวปล่อยจะลงทีนี้เราอาจจะต้องใช้ดอกเจาะนำคือดอกที่มีขนาดเท่ากับลำตัวข้างในคือไม่ใช่เกลียวนะครับลำตัวของเกลียวปล่อยด้านในตัวนี้นะครับ ทีนี้เจาะนำเนี่ยเห็นไหมมันยังคับอยู่คับเกลียวแต่ตัวข้างในเนี่ยมันพอดีพอดีดังนั้นเดี๋ยวเราก็จะยึดกลับไปใหม่นะครับอย่างเงี้ยฮะอย่างเงี้ย แล้วก็ดูดเข้าไปในนี้นะครับ เนี่ยครับดูดแน่นไม่แตกนะฮะ อ่าอันนี้มันใกล้หัวไม้ฮะอันนี้หัวไม้ก็เรียกว่าเจาะนำนะครับ ครับแล้วมาดูตัวเจาะขวาเจาะขวาคือปกติหัวเกลียวปล่อยถ้าเรายิงเกลียวปล่อยเข้าไปมันจะนูนขึ้นมาอย่างนี้ไหมเราก็หัวเป็นลักษณะ taper เราก็ต้องเจาะคว้านให้หัวเนี่ยหลบไปเสมอหรือว่าลงไปข้างล่างเลยอ่ะอันนี้เราเรียกว่าเจาะขวานนะครับ อันนี้คือเจาะผ่านแล้วคว้านไปในตัวอ่ะแต่จริงๆคือเนี่ยคว้านนะครับ นะฮะ นะคว้านหัวเกลียวปล่อยไปเลยพอเราเรายิงนะครับเรายิงเกลียวปล่อยปุ๊บหัวมันก็จะถูกดูดลงไป เนี่ยฮะคว้านหัวเลยนะครับ ครับผมก็จบสำหรับเทคนิคการใช้เกลียวปล่อยเล็กๆน้อยๆเผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม